รับคุยแล้ว ท่านผู้ชม เป็นเพื่อฉัน
สวัสดีครับ โอเค วันนี้ DC มาดูป๋าเอกชัยครับ บาย เดี๋ยวบอกว่าไปดูน้ำพุก่อนไหม ดูน้ำพุ ซีกินอะไรลูก ฮะ ซีกินอะไร นี่หาปลาแกดิ ขายเร็ว ไม่มัม มัม
ชอบ
ไปไป รับแล้ว บ๊ายบาย ไปกลับบ้านกลับบ้าน
คุยแล้ว ท่านผู้ชม เป็นเพื่อฉัน รับกลางเวที ก็กระเพิ่งได้ก่อยเปลี่ยนก่อนเนาะ
ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ครับ